กระท่อมไม้ปลายนา หลังคามุงจากเอนตามแรงลม ตั้งอยู่ริมคันดินที่น้ำหลากมาทุกปี แม้จะเก่าและชื้น แต่สำหรับเอก ที่นั่นคือบ้าน และสำหรับแม่บัว ที่นั่นคือโลกทั้งใบ แม่ลูกสองคนอยู่กันตามประสา แม่หุงหาตากฟืนปลูกพริกปลายนา ลูกชายแบกเลื่อยแบกค้อนรับจ้างเป็นช่างไม้ในหมู่บ้าน กลางวันเหงื่อหยด กลางคืนหัวเราะใกล้แสงตะเกียง ในกระท่อมหลังนั้น ไม่มีอะไรหรูหรา แต่เต็มไปด้วยความอุ่นใจ เอกเคยพูดเสมอว่า ผมไม่อยากมีบ้านหลังโตผมอยากมีแม่อยู่ด้วยนานๆ แม่บัวฟังแล้วยิ้ม แล้วก็ทำแกงส้มถ้วยเดิม ส่งให้ลูกชายกินกับปลาย่างที่เธอปิ้งบนเตาถ่าน วันเวลาผ่านไปอย่างเรียบง่าย จนกระทั่งวันหนึ่ง เอกได้เข้าเมือง เพื่อไปส่งงานไม้ให้เจ้าประจำที่ตลาดในตัวจังหวัด วันนั้น เขาได้พบกับพิมพ์ หญิงสาวคนขายเครื่องประดับ สวยจัดจนคนทั้งตลาดเหลียวมอง วาจาไพเราะจนลมร้อนกลายเป็นลมหนาว เอกยืนฟังเสียงเธอพูด ยิ้มแล้วยิ้มอีก หัวใจที่ไม่เคยหวั่นไหวก็เริ่มสั่นนิดๆ จากวันนั้น เขาก็หาเรื่องเข้าเมืองแทบทุกสัปดาห์ อ้างว่าส่งของ แต่ความจริงคือหัวใจดึงเขาไปหาพิมพ์ เอกเริ่มซื้อของเล็กๆให้เธอ ผ้าพันคอยาดม ช่อดอกไม้จากป่า พิมพ์ก็รับไว้ทุกอย่าง พร้อมรอยยิ้มที่ทำให้เอกคิดไปไกล บางวัน เธอบ่นว่าเหนื่อย เอกก็หาน้ำสมุนไพรไปให้ บางวัน เธอบ่นว่าเหงา เอกก็อยู่จนร้านปิด ทุกคำทุกท่าทุกยิ้มของพิมพ์ทำให้เอกฝันถึงอนาคตที่มีเธออยู่ข้างๆ เขาเริ่มเก็บเงิน วางแผนอนาคต และสุดท้าย ตัดสินใจขอเธอแต่งงาน พิมพ์รับปาก แต่มีเงื่อนไขเล็กน้อย ไม่เอาชีวิตแบบอยู่ปลายนา ไม่เอาบ้านไม้โทรมๆนะจ๊ะเอก เอกลังเลนิดเดียว แล้วก็พยักหน้า ผมจะพาไปเริ่มใหม่ เขาว่าแบบนั้น วันแต่งงานไม่มีงานเลี้ยงไม่มีขันหมาก แค่ผูกข้อไม้ข้อมือในวัดเล็กๆ กับคำอวยพรจากพระที่รู้จักแม่บัวมานาน แม่บัวไม่ได้ว่าอะไร ไม่ถามไม่คัดค้าน แค่ก้มหน้ารับรู้ แล้วยืนทำกับข้าวรอลูกชายพาภรรยากลับบ้าน เย็นวันนั้น พิมมาถึงกระท่อมครั้งแรก เอกยิ้มกว้างแนะนำว่า นี่แม่บัวแม่ผมเอง ก่อนจะหันไปพูดกับแม่ แม่ นี่พิมเมียผม แม่บัวพนมมือรับไหว้ แววตาอ่อนโยนอย่างเคย แต่ระหว่างที่พิมพ์เดินกวาดสายตาไปรอบๆกระท่อม รอยยิ้มของแม่ก็ค่อยๆจางลง ในดวงตาที่แฝงด้วยยิ้ม เริ่มมีเงาความกังวลบางอย่าง บางอย่างที่เอกยังไม่ทันสังเกต พิมพ์หันมาทางเอก แล้วกระซิบเบาๆว่า บ้านเล็กจังเนอะ บรรยากาศในบ้าน เงียบไปชั่วขณะหนึ่ง เอกหัวเราะกลบเกลื่อน แต่แม่บัวไม่พูดอะไรอีก เย็นวันนั้น เป็นครั้งแรกที่กระท่อมไม้ เงียบเกินกว่าที่ควรจะเป็น และนั่น คือจุดเริ่มต้นของเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่พร้อมจะแตกหน่อเป็นรอยร้าว หลังแต่งงาน เอกกับพิมพ์ย้ายเข้ามาอยู่ในกระท่อมปลายนา แม่บัวตื่นแต่เช้าหุงหาเตรียมน้ำอุ่นไว้รอลูกกับสะใภ้ เหมือนที่เคยทำมาตลอด กระท่อมเล็กๆดูแน่นขึ้นนิดหน่อย เพราะเสื้อผ้าเครื่องสำอางและกระเป๋าหลุยปลอม ที่พิมพ์ขนมาเรียงเป็นตับ แต่แม่บัวก็ไม่ว่าอะไร เธอเพียงแค่ขยับตะกร้าเก่าๆของตัวเองไปหลบมุมหนึ่ง แล้วลงมือกวาดบ้านเหมือนทุกเช้า วันแรกที่พิมพ์มาอยู่ เธอไหว้แม่อย่างห่างๆ พูดเพียงคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์ แม่บัวไม่ได้ว่าอะไร แค่ยิ้มให้เงียบๆ แต่เอกสังเกตว่า แม่เงียบกว่าปกติ และพิมพ์ก็พูดมากขึ้นทุกวัน หลังแต่งงานไม่ถึงอาทิตย์ พิมพ์เริ่มบ่นว่าเตียงไม้แข็ง ผ้าห่มมีกลิ่น ห้องน้ำไม่มีที่ฉีด น้ำประปาไหลเบา แกงส้มเค็ม ผักขม ข้าวแข็ง ลมร้อน และเสียงไก่ที่ขันตั้งแต่ตีห้า อยู่กันแบบนี้ทุกวันไม่เบื่อเหรอ เธอพูดกับเอก ทั้งๆที่แม่บัวนั่งอยู่ตรงนั้น เอกหัวเราะ แต่แม่บัวไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่ลุกขึ้นไปเติมน้ำในหม้อหุงข้าว วันถัดมา พิมพ์เดินสะดุดตอไม้เล็กๆข้างทาง แล้วหันมาแขวะว่า นี่บ้านหรือป่าคะ เสียงหัวเราะของเธอฟังดูเบา แต่บาดลึกถึงใจแม่บัว อาหารที่แม่ทำ เธอเริ่มไม่แตะ บางครั้งก็ตักแค่คำสองคำ แล้วผลักจานออก พิมพ์เริ่มพูดถึงชีวิตของเพื่อน เพื่อนที่อยู่คอนโด เพื่อนที่ได้ผัวขับรถเก๋ง เพื่อนที่ได้แหวนเพชรเม็ดเท่าเม็ดแตงโม เธอพูดทุกวัน จนเอกเริ่มรู้สึกว่า เขาไม่เคยมีอะไรดีเลย พิมพ์ไม่ได้อยากเปรียบเทียบหรอกนะ เธอว่าแบบนั้น ทั้งๆที่ทุกคำของเธอคือการเปรียบเทียบ เอกยังคงรับฟัง ด้วยหัวใจที่เริ่มอ่อนแรง ในมื้อเย็นวันหนึ่ง แม่บัวทอดปลาดุกเผ็ดจัด เพราะรู้ว่าลูกชายชอบ พิมพ์เขี่ยเนื้อปลาไปมา ก่อนจะบ่นเสียงเบา ว่ามันคาว เอกหยิบจานให้พิมพ์ แล้วบอกแม่ว่า แม่ เดี๋ยวผมไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมาให้พิมพ์นะ แม่บัวมองหน้าลูก นิ่ง แล้วก็พยักหน้า เย็นนั้น แม่ไม่ได้กินอะไรเลย หลังๆมา พิมพ์เริ่มบ่นว่าแม่มองเธอไม่ดี เดินผ่านแล้วถอนหายใจใส่ ซักผ้าให้เอกแต่ไม่ซักของเธอ ทำกับข้าวแล้วไม่เรียก แม่บัวได้ยินทุกคำ แต่ก็ไม่เคยเถียง ไม่เคยเถียงเลยสักครั้ง บางวัน พิมพ์เดินกระแทกตู้ ทำแก้วหล่น แล้วโวยวายว่าแม่ตั้งของเกะกะ เอกเริ่มขมวดคิ้ว เริ่มสงสัย เริ่มถามว่า แม่ ตั้งแก้วไว้ตรงนั้นจริงเหรอ แม่บัวอึ้ง ตอบว่า เปล่าแม่วางไว้ในชั้นแล้ว แต่คำตอบนั้น เหมือนไม่มีน้ำหนักอะไรเลย พิมพ์ยิ่งกว่านั้น เธอใช้ความน้อยใจเป็นอาวุธ ใช้คำว่าพิมพ์ไม่มีใครเลยนะ เป็นเกราะ ตอนกลางคืน เธอร้องไห้ นอนกอดเอกแล้วพูดว่า ถ้าแม่ไม่รักพิมพ์ พิมพ์จะอยู่ยังไง เอกเริ่มลังเล ความรักกับความสงสัย ถ่วงน้ำหนักในใจเขา อย่างไม่ยุติธรรม จนวันหนึ่ง พิมพ์บอกว่าสร้อยทองที่เอกซื้อให้หาย เธอร้องไห้ฟูมฟาย ขุดทุกที่ ค้นทุกกล่อง เปิดหมอน หงายฟูก ลนลานราวกับจะหมดลมหายใจ แม่เป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในห้อง เธอกระซิบเบาๆ แต่น้ำเสียงเหมือนค้อนขนาดใหญ่ ทุบลงบนใจเอกเต็มแรง แม่บัวเบิกตา แต่ยังไม่ทันพูด เอกก็หันขวับมา แม่ทำแบบนี้ทำไม น้ำเสียงของลูกชาย ดังกว่าทุกครั้ง แรงกว่าทุกคำที่ผ่านมาในชีวิต แม่บัวสะอึก แต่ไม่ทันได้เอ่ยอะไร เอกก็เดินหนีออกไป บรรยากาศในบ้านวันนั้น เงียบ จนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง แม่บัวนั่งพับผ้าอยู่คนเดียว พิมพ์นอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียง เอกออกไปหลังบ้าน นั่งจุดบุหรี่ มองฟ้าที่ไม่มีดาว ไม่มีใครพูด ไม่มีใครอธิบาย ไม่มีใครอยากฟัง และไม่มีใครรู้ว่า บ้านหลังเล็กๆหลังนี้กำลังมีรอยร้าวที่ไม่มีใครซ่อมมันเลย ฝนตั้งเค้าตั้งแต่บ่ายแก่ๆ เมฆทึบหนาปกคลุมทั้งฟ้า ลมพัดใบไผ่ไหวโอน กลิ่นฝนลอยมาแต่ปลายจมูก แม่บัวก้มหน้าซักผ้าอยู่หน้าชาน มือหยาบกร้านแต่ยังขยับอย่างมั่นคง สายตาเหลือบมองทางเข้าบ้านเป็นพักๆ เหมือนรอคอยใครสักคน วันนี้เอกกลับช้า แม่เตรียมกับข้าวไว้เรียบร้อย ลาบไก่ไข่เจียวน้ำพริกปลาทู กับข้าวที่เขาชอบมาตั้งแต่เด็ก เธอจุดตะเกียง จัดสำรับไว้ในครัว รอเพียงเสียงเปิดประตู แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้น เอกกลับมาพร้อมพิมพ์ ผู้หญิงที่แม่พยายามเปิดใจ แม้จะรู้สึกแปลกๆมาตั้งแต่แรก แต่เย็นนี้มีอะไรไม่ชอบมาพากล พิมพ์นั่งหน้าเศร้าดวงตาช้ำ เอาศีรษะพิงไหล่เอก เขาลูบหัวเธอเบาๆ เสียงปลอบโยนกระซิบชิดหู แม่บัวเดินออกจากครัว ถามเบาๆว่าเป็นอะไรไป เอกเงยหน้าขึ้น น้ำเสียงเรียบแต่แฝงแรงตึง สร้อยทองพิมพ์หาย แม่เข้าห้องพิมพ์หรือเปล่า แม่บัวชะงัก ความรู้สึกเย็นวาบแล่นผ่านกลางอก มือทั้งสองแนบไว้ข้างลำตัว เธอพยักหน้าเบาๆ แม่เข้าไปตากผ้า แต่ไม่ได้จับของใครเลยนะลูก เอกก้มหน้า ถอนหายใจ พิมพ์หลบตาลงต่ำ น้ำตาซึมขอบตา พิมพ์ไม่ได้อยากคิดอะไรแบบนั้นนะ แต่มันหายไปตอนที่อยู่กันแค่เรา แม่บัวหันไปมองสร้อยคอของตัวเอง เส้นเก่าๆที่เอกเคยซื้อให้ตอนได้เงินก้อนแรก มันยังห้อยอยู่ตรงอก แต่กลายเป็นข้อสงสัยแทนคำว่าความผูกพัน เอกลุกขึ้น เดินไปเปิดลิ้นชัก หรือหมอนค้นตู้ เขาหาทุกมุม แม้แต่ใต้เตียง แม่บัวไม่พูดอะไร เพียงมองตาม เหมือนหัวใจถูกฉีกช้าๆด้วยมือของลูกชายเอง แม่ ถ้าอยากได้อะไรบอกผมก็ได้ แต่ช่วยอย่าให้พิมพ์รู้สึกไม่ดีแบบนี้เลย คำพูดเรียบๆของเอก เหมือนฟ้าผ่ากลางอก แม่บัวรู้สึกว่าโลกมันหมุนช้า ช้าจนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง พิมพ์ซบหน้าลงกับหัวเข่า ร้องไห้สะอื้น เอกเดินกลับมานั่งข้างๆ โอบเธอแน่น โดยไม่เหลือที่ว่างให้แม่แม้แต่นิดเดียว แม่หันหน้าไปทางประตู คำพูดที่อยากจะพูด กลืนหายไปในลำคอ เธอกลัว กลัวว่าหากพูดอะไรออกไป มันจะยิ่งทำให้เธอกลายเป็นผู้ต้องหาในบ้านตัวเอง เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหยดน้ำจากชายคา เอกพูดอีกครั้ง แม่ ผมว่าช่วงนี้ แม่ไปอยู่กับน้าเดือนก่อนนะ รอให้เรื่องมันเคลียร์ เดี๋ยวผมไปรับกลับมา เสียงนั้นราบเรียบ แต่เด็ดขาด แม่บัวลุกขึ้น ไม่พูด ไม่ต่อล้อต่อเถียง เพียงพยักหน้าเบาๆ ก่อนเดินไปหยิบผ้าขาวม้า กับเสื้อกันฝนตัวเก่า ฝนเริ่มลงเม็ด แม่บัวถือร่มไม้เก่าเดินช้าๆออกมาจากบ้าน เสียงประตูบานไม้ปิดเบาๆด้านหลัง เหมือนเป็นเสียงสุดท้าย ที่เธอจะได้ยินจากบ้านหลังนี้ เมื่อถึงหน้ารั้ว เธอหยุดเดิน หันกลับมามองบ้านอีกครั้ง บ้านที่เธอสร้างมากับมือ ตั้งแต่แผ่นไม้แผ่นแรก บ้านที่เธอเคยนอนกอดลูก ตอนเขาไข้ขึ้นหนัก บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้ เหลือแค่แสงจากตะเกียง วูบไหวอยู่ในหน้าต่าง เหมือนหัวใจที่ใกล้จะดับ แม่ยืนมองอยู่นาน แล้วหันกลับ ก้าวเท้าเข้าสู่ความมืด ในมือมีแค่ถุงผ้าใบหนึ่ง กับความเสียใจที่แบกไว้ทั้งหัวใจ เสียงฝนกระทบพื้นดิน ปนกับเสียงลมหายใจของเธอ เธอไม่รู้จะไปไหน แต่น้าเดือนที่เอกพูดถึง ก็อยู่ในหมู่บ้านถัดไปอีกหลายกิโล แม่บัวเดินลุยฝน เสื้อเปียกปอน ขาอ่อนแรง แต่หัวใจเจ็บยิ่งกว่า ไม่มีคำล่ำลา ไม่มีคำว่าดูแลตัวเองนะ จากปากลูกชาย มีเพียงแผ่นหลัง ที่แม่เฝ้ารอให้เปิดประตูออกมา แต่ประตูก็ยังปิดแน่น คืนนั้นบ้านหลังเดิมดูเงียบแปลกตา ไม่มีเสียงของแม่บัวเดินในครัว ไม่มีเสียงไม้กระทบครก ไม่มีแม้แต่กลิ่นข้าวใหม่หุงร้อนๆ เอกนั่งนิ่งที่โต๊ะอาหาร มองสำรับที่เหลือแต่ลาบไก่กับไข่เจียว ซึ่งเย็นชืด เขาไม่ได้แตะมันเลย พิมพ์เดินออกจากห้อง ในชุดนอนผ้านิ่ม หยิบจานไปเก็บโดยไม่พูดอะไร เอกยกแก้วน้ำขึ้นจิบ แต่น้ำก็จืด รสชาติไม่ต่างจากอากาศในห้อง เขาเดินไปหยุดที่หน้าต่าง มองออกไปยังความมืด หยดน้ำฝนเกาะกระจกพราว เหมือนน้ำตาของใครบางคนที่เขาเคยมองข้าม ภายในห้องนอน เตียงกว้าง หมอนนุ่ม พิมพ์นอนหลับปุ๋ย แต่เอกนอนลืมตา หัวใจเขาหนัก เหมือนถูกอะไรมาทับไว้ ทุกเสียงในความทรงจำ ดังกลับมา เสียงแม่ร้องปลุกตอนเช้า เสียงหัวเราะเมื่อเขาเล่าเรื่องในเมือง เสียงแม่อวยพรตอนเขาได้งานก้อนแรก ทั้งหมดนั้น หายไปพร้อมฝนเมื่อคืนนี้ เขาหยิบโทรศัพท์ แต่ไม่มีเบอร์ของแม่ ไม่มีช่องทางติดต่อ เหมือนเธอไม่เคยอยู่ในโลกของเขามาก่อน เขาค่อยๆกอดหมอน น้ำตาหยดลงบนปลอกผ้า ครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เขาร้องไห้โดยไม่มีแม่คอยปลอบ บ้านหลังใหม่ที่เอกกับพิมพ์ปลูกขึ้นในที่นาเก่า ใหญ่โต มีรั้วปูนรอบบ้าน มีรถกระบะจอดในโรง ทุกอย่างดูเหมือนสมบูรณ์ แต่เงียบ เงียบจนน่าขนลุก ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงของแม่บัว ไม่มีแม้แต่เสียงธรรมดาที่เคยได้ยินในบ้านเก่า เอกพยายามไม่คิด เขาทำงานหนักขึ้น รับไม้ทำเฟอร์นิเจอร์ วิ่งรับออเดอร์จากในเมือง หาเงินให้มากที่สุด เพื่อลบความรู้สึกบางอย่างที่ติดอยู่ในใจ แต่ไม่ว่าทำมากแค่ไหน ความรู้สึกนั้นก็ยังไม่หาย ลูกค้าหายไปทีละราย ชื่อเสียงของเขาถูกพูดถึงในทางไม่ดี ใครๆก็รู้ว่าเขาเคยไล่แม่ออกจากบ้าน ช่างไม้ฝีมือดี กลายเป็นคนอกตัญญู จากที่เคยมีออเดอร์แน่นทุกเดือน กลายเป็นเงียบเหงา รายได้ลดลง ของบางอย่างต้องผ่อนไม่ไหว ตู้เย็นรถกระบะ โทรทัศน์ ทยอยถูกยึดทีละชิ้น พิมพ์เริ่มแสดงสีหน้าไม่พอใจ เธอบ่นบ่อยขึ้น พูดเหน็บแนม ว่าเอกไม่เก่งเหมือนแต่ก่อน เห็นคนอื่นเขาพาภรรยาไปเที่ยวทะเล แต่เราอยู่บ้านจนหลังหักยังไม่มีจะกิน คำพูดแบบนั้น มากขึ้นทุกวัน เอกยังพยายามประคับประคอง เขาอดทน คิดว่าอีกไม่นานคงผ่านพ้นไปได้ แต่เปล่าเลย พิมพ์เริ่มออกจากบ้านบ่อย แต่งตัวสวย หายไปหลายชั่วโมง กลับมาพร้อมกลิ่นน้ำหอมที่ไม่ใช่ของเธอ เขาถาม เธอเฉยเฉยทำเสียงดัง หาว่าเขาเป็นโรคจิต ขี้ระแวง บางคืนเธอไม่กลับ เอกนั่งรอจนเช้า ใจร้อน ใจเย็น ปนกันจนทรมาน เพื่อนบ้านเริ่มซุบซิบ ใครบางคนเห็นพิมพ์ซ้อนท้ายรถผู้ชายแปลกหน้า ไปตลาดบ้างไปโรงแรมบ้าง เอกได้ยิน แต่ไม่อยากเชื่อ เขายังฝืน ยังเฝ้าหวังว่า ถ้าเขาหาเงินได้อีกสักหน่อย พิมพ์อาจกลับมาเป็นเหมือนเดิม กระทั่งวันหนึ่ง เอกกลับบ้านเร็วกว่าทุกที ฝนทำท่าจะตก เขารีบขี่รถผ่านเส้นทางลูกรัง หัวใจเต้นแรงเหมือนลางสังหรณ์กำลังกระซิบ ประตูบ้านเปิดอ้า เสียงเพลงเบาๆลอยออกมา ในห้องโถง พิมพ์กำลังยืนเก็บของ เสื้อผ้าเครื่องสำอาง ของมีค่า ถูกใส่ลงกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ จะไปไหน เอกถามเสียงแหบ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสั่นไหว พิมพ์หันมา ไม่ได้ตกใจ แต่ยิ้มจางๆ ราวกับเตรียมคำพูดไว้แล้ว ฉันจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่อยากจมอยู่กับคนที่ไม่มีอะไรเหลือ เราเคยสัญญา เอกพูดไม่ทันจบ พิมพ์ก็ชูมือขึ้น เป็นเชิงให้เขาหยุด พอเถอะเอก อย่าทำให้มันยากไปกว่านี้ ฉันไม่มีความสุขมานานแล้ว แค่ไม่ได้พูด เธอหันหลัง ลากหีบออกจากบ้าน โดยไม่หันมามองอีกเลย เสียงรถที่มารับเธอ ดังกระหึ่มออกไปจากลานบ้าน ทิ้งเอกไว้เพียงลำพัง กลางบ้านหลังโต ที่กลายเป็นแค่โลงเปล่าๆ เอกยืนนิ่ง น้ำในตาไม่ได้ไหล แต่หัวใจมันร้าว เขาทรุดตัวลง นั่งพิงเสา บ้านที่เคยสร้างด้วยแรง กลายเป็นกรงขังแห่งความอ้างว้าง เขาไม่รู้ว่าผ่านไปกี่นาที หรือกี่ชั่วโมง เสียงฝนเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เม็ดฝนตกกระทบกระเบื้อง ราวกับมีใครกำลังเคาะประตูใจ เขาลุกขึ้นเดินไปที่ห้องเก็บของ เปิดกล่องเก่าๆใบหนึ่ง ในนั้นมีสมุดบัญชี ซองจดหมาย และภาพถ่ายของแม่ ภาพนั้นเป็นวันที่เขากับแม่หัวเราะด้วยกัน ตอนเพิ่งเริ่มสร้างบ้านหลังเก่า แม่ยิ้มกว้าง หน้าตาเปื้อนดิน แต่ในตาเต็มไปด้วยความสุข เขานั่งจ้องอยู่นาน ก่อนจะก้มลงจูบที่รูปภาพ แล้วปล่อยให้น้ำตาหยดเงียบๆ แม่ผมผิดไปแล้ว เขาพูดเสียงเบา เหมือนสารภาพกับทั้งฟ้า ความทรงจำถาโถม เขานึกถึงตอนที่แม่หุงข้าว ตากเสื้อผ้า เช็ดตัวให้ตอนป่วย ทุกอย่างที่แม่เคยทำให้ มันชัดเจนขึ้น เมื่อไม่มีแม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว คืนนั้น เอกนอนไม่หลับ ไม่ใช่เพราะเสียงฝน แต่เพราะใจที่หนักอึ้ง เขาลุกขึ้น เดินไปนั่งที่ชานบ้าน มองท้องฟ้าสีหม่น ไม่มีแสงดาวแม้แต่ดวงเดียว ความเงียบกัดกินหัวใจ เขานั่งกอดเข่า ปล่อยให้ฝนเปียกตัว ราวกับต้องการให้ความเจ็บชัดขึ้น แม่อยู่ไหน เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงเบาแต่ชัด เหมือนคำถามจากจิตใต้สำนึก วันต่อมา เอกรวบรวมของจำเป็น ขายทุกอย่างที่ยังมีราคา เขาไม่สนอีกแล้ว เรื่องบ้านรถหรือหน้าใคร เขาจะไปหาแม่ ไม่รู้แม่อยู่ไหน แต่เขาจะตามหา ต่อให้ต้องเดินเท้าข้ามจังหวัด เขาก็ยอม เอกเริ่มต้นจากตลาดในเมือง ถามหาข่าว ล้อไปตามวัด มุ่งหน้าหมู่บ้านใกล้เคียง ทุกที่ที่เขาไป เขาเอาภาพแม่ติดตัวไปด้วย ยื่นให้ชาวบ้านดู ถามด้วยเสียงแผ่วๆ ว่า ลุงครับ ป้าเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมครับ หลายคนส่ายหน้า บางคนจำหน้าแม่ได้ แต่ก็บอกว่าไม่ได้เจอกันนาน แม้ไม่พบ เอกก็ไม่ท้อ เขาเริ่มผอม ผิวคล้ำจากแดด เสื้อผ้าหลวม รองเท้าขาด แต่ในแววตา มีแสงบางอย่างที่กลับมาอีกครั้ง แสงที่ชื่อว่า ความสำนึก เอกเดินเท้าเข้าเขตหมู่บ้านเงียบๆในยามสาย ฝุ่นเกาะเต็มขาเสื้อซีดจนแทบไม่มีสี เขาแบกรูปถ่ายแม่ไว้แนบอกตลอดทาง เป็นสิ่งเดียวที่ยังหล่อเลี้ยงใจเขาไม่ให้ตายไปก่อนเวลา บางคนส่ายหน้าบางคนบอกไม่รู้จักหรอก แต่เจ้าของร้านชำเท่าคนหนึ่งหยุดดูภาพอยู่นาน ก่อนเอ่ยคำที่ทำให้หัวใจเอกเต้นจนแทบหลุด ยายบัวเหรอ อยู่บ้านกำนันนั่นแหละ เขาวิ่งจนขาแทบล้าใจเต้นแรงเหมือนตอนเด็ก บ้านไม้หลังนั้นเงียบแต่อบอุ่นเหมือนในความทรงจำ ใต้ต้นมะม่วงหญิงชรานั่งสานตะกร้าอย่างใจเย็น แสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้ตกกระทบลงบนไหล่ของเธอ เอกหยุดอยู่ตรงรั้วไม่กล้าขยับเข้าไปใกล้ เธอผอมลงผิวคล้ำขึ้นผมหงอกขาวไปทั้งหัว แต่เพียงเสี้ยววินาทีเขารู้ว่าใช่ แม่ของเขาแน่นอน แม่บัวยังคงนั่งเงียบๆเหมือนกำลังรออะไรสักอย่าง เขาคุกเข่าลงตรงเงาไม้ปากพึมพำโดยไม่มีเสียง น้ำตาไหลเงียบๆลงบนพื้นดินแข็งกระด้าง มือสั่นคำว่าแม่ติดค้างอยู่ตรงลำคอ เหมือนกลัวว่าแค่เอ่ยออกไปทุกอย่างจะพัง แม่บัวเงยหน้าขึ้นช้าๆมองมายังเงาคนตรงรั้ว สายตาคู่นั้นไม่แปลกใจ แต่เต็มไปด้วยบางอย่าง ที่เอกไม่แน่ใจว่าคือความโกรธความเศร้าหรือความเมตตา แล้วเธอก็พูดออกมาเสียงเรียบๆว่าเอกใช่ไหมลูก เอกคลานเข้าไปก้มกราบตรงหน้าของเธอทั้งตัว น้ำตาไหลพรากเขาไม่ได้พูดคำใดได้จบ ผมผิดผมมันแย่ผมไม่คู่ควรเป็นลูกแม่เลย เสียงสะอื้นปนคำขอโทษกระทบหัวใจคนฟังจนสั่น แม่บัวไม่ตอบไม่ดึงเข้าไปกอดไม่ผลักไส เธอวางมือบนบ่าลูกช้าๆแล้วลูบเบาๆอย่างที่เคยทำ ลูกกลับมาก็ดีแล้วแม่ไม่เคยโกรธ แค่เสียใจนิดหน่อย คำพูดธรรมดาแต่หนักพอจะทำให้เอกทรุดลงอีกครั้ง คืนนั้นเขานั่งบีบนวดเท้าให้แม่ที่แคร่ไม้ไผ่ เสียงจักจั่นร้องปนกลิ่นหญ้าชื้นจากลมค่ำ เขามองใบหน้าแม่เงียบๆยิ่งมองก็ยิ่งรู้ว่า นี่คือความสุขแบบเดียวที่เงินไม่มีวันซื้อได้ เขาขออยู่ที่นี่ไม่ไปไหนไม่กลับเมือง ไม่ขออะไรจากใครอีกนอกจากโอกาสเฝ้าดูแลแม่ แม่ไม่พูดรับหรือปฏิเสธเธอแค่ลูบหัวลูก แล้วบอกว่า งั้นก็อยู่กินข้าวด้วยกันทุกวันก็พอแล้ว ตะวันลับฟ้าช้าๆแสงสุดท้ายสาดผ่านปลายหลังคา เงาทั้งสองทอดยาวลงบนพื้นดินข้างแคร่ไม้ เอกเงยหน้ามองฟ้าแล้วหลับตาเงียบๆเหมือนโลกรอบตัวหยุดหมุน และแม่บัวก็ยิ้ม